วิชาดนตรีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ผู้สอน นาย KITA SRIYANGNOK โรงเรียนเทศบาล 5 เด่น 5 ประกอบด้วยเนื้อหาทั้งหมด 7 หน่วยการเรียนรู้ วิธีการใช้บทเรียนออนไลน์ เรียนดนตรีกับครู KITA ตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ถึง 5 วิธีที่ 1 ให้นักเรียนศึกษาเนื้อหา ด้วยการอ่านดูคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง แล้วให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ ผ่านทาง Google Form โดยที่นักเรียนสามารถทำแบบทดสอบกี่ครั้งก็ได้ เมื่อครบกำหนดเวลาส่งแบบทดสอบ ครูจะถือเอาคะแนนครั้งสุดท้าย ที่นักเรียนทำแบบทดสอบเข้ามา เป็นคะแนนของนักเรียน หรือนักเรียนจะเลือกใช้วิธีที่ 2 โดยการใช้คำถามนำทาง โดยการดูแบบทดสอบก่อน แล้วค่อยไปค้นคว้าในเนื้อหาเพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบ ตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ถึง 7 เป็นการเรียนเนื้อหาที่เกี่ยวกับ พื้นฐานทฤษฎีดนตรีและการปฏิบัติ ในการทดสอบปฏิบัติทักษะทางดนตรีนั้น ให้นักเรียนอัดคลิปการปฏิบัติดนตรี อัปโหลดลง Google Drive ของตัวเอง แล้วแนบไฟล์ส่งใน Google Classroom ที่ครูได้สร้างขึ้น โดยระบุชื่อไฟล์เป็นชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ของตัวเอง เมื่อโลกเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนก็เปลี่ยนไป คนที่มีความสนใจและตั้งใจจริงเท่านั้น ที่จะประสบความสำเร็จในการเรียนได้ เพราะในปัจจุบันนี้ การเรียนการสอน ต้องอาศัยความสนใจใฝ่เรียนใฝ่รู้ของผู้เรียนเป็นหลัก และเมื่อสถานการณ์โควิด-19 ได้ผ่านพ้นไป โลกนี้จะมีคนอยู่สองกลุ่ม คือคนที่มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น เพราะใช้เวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง ขนขวายหาความรู้ กับคนประเภทที่สอง ที่ยังคงมีความรู้เท่าเดิม เพราะได้ใช้เวลาที่ได้อยู่คนเดียวกับการพักผ่อน ไม่ได้ขนขวายหาความรู้เพิ่มเติม วันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหน สุดท้ายนี้ครูขอให้แนวคิดกับทุกคนไว้ว่า เมื่อเราทำสิ่งใดก็ตาม ขอให้ทำใจให้ชอบในสิ่งที่เราทำ เช่น ตอนนี้เราเป็นนักเรียน เราก็ควรที่จะชอบเรียน วันหนึ่งข้างหน้าได้ทำงานอะไรก็ตาม เราก็ควรจะชอบในงานที่เราทำ และนี่คือเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับการเรียนนะครับ